วันนี้นะคะ หลานชายสุดที่รักนะคะ จะเล่นเพลงให้ป้าหมีฟังนะคะ เอาเพลงอะไรคะมาในนามเพลงอะไรคะ
เอ่อ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
เอ่อฮอตไมโอนอครับ
Hot My
ฮอตไมโอนอ
Hot My โอนอฮูวสันเอาจัดเลยค่ะจัดเลยวสัน
เสร็จแล้ว
โอ้โหเก่งมากค่ะ ทักทายนะคะส่งเพื่อนเข้านอนค่ะฝันดีค่ะบ๊ายบาย